ก็ผมลงทุนระยะยาวมานานมากๆครับแค่ผมจบมหาลัยผมก็เกือบ50 ล้านแล้ว เงินเก็บผมคือไม่ได้เยอะจาก Deloitte นะผมเงินเก็บผมเยอะจากการลงทุนผมลงทุนตั้งแต่ปี 2009 ผมทำงานทุกซัมเมอร์นะตั้งแต่อายุ 14เนี่ยผมจำได้ผมเริ่ม internship เนี่ยตั้งแต่อายุแบบ 16 17อ่ะผมทำหมดอ่ะผมเอาเงินทุกบาททุกสตางค์อ่ะใส่เข้าไปใน สัมภาระตลาดหุ้นหมดเลยทุกหุ้นที่คุณคิดอยู่นะที่คุณคิดออกอ่ะ Visa Master Nvidia ผมซื้อหมดแล้วอ่ะผมซื้อมาทุกหุ้นละ
ตอนนั้นพอร์ตลงทุน wealth ของคุณ CK มีมากน้อยแค่ไหน
ผมทำงาน consulting ที่อเมริกาแล้วมันมี Thomson Reuters deal ที่ เพื่อนผมถูกไล่ออกครึ่งบริษัท กับดีลที่ผมทำ แล้วผมก็รู้สึกว่า ผมทำงานถึงตี 5ตี 4ทุกวันเพื่อทำให้คนรวยๆขึ้นแต่คนชั้นกลาง suffer ผมแค่รู้สึกว่ามันเสียดายความสามารถของผมก็เลยจริงๆยังแอบคันนิดนึง อยากจะรู้สึกว่าไอมีเงินมีทรัพยากรแล้วอยากจะทำสตาร์ทอัพที่เปลี่ยนประเทศไทยนิดนึง เหตุผลที่ผมคอนเทนต์เยอะ Impact เยอะดาวน์โหลดเยอะคนรู้จักเยอะพูดแล้วคนฟังเยอะเป็นเพราะผมขยันครับ
แต่คือถ้าถอยไปอีกคุณ CK ทำงานอยู่ที่อเมริกาเรียนสายการเงินอยู่อเมริกานะคะแล้วคือตอนนั้น
ครับผม ครับผม
ทำไมถึงมาจอยกับสตาร์ทอัพที่เมืองไทย
เพราะว่า คือเรื่องที่ผมเคยเล่ามาหลายรอบนะ คือ ผมทำงาน consulting ที่อเมริกาแล้วมันมี Thomson Reuters deal ที่ เพื่อนผมถูกไล่ออกครึ่งบริษัท กับดีลที่ผมทำ แล้วผมก็รู้สึกว่า ผมทำงานทุกวันเนี่ยผมตั้งใจเรียนเนี่ย ผมทำงานถึงตี 5ตี 4ทุกวันเพื่อทำให้คนรวยๆขึ้นแต่คนชั้นกลาง suffer ผมแค่รู้สึกว่ามันเสียดายความสามารถของผม แล้ว รู้สึกเซ็งๆนิดนึงเพื่อนผมถูกไล่ออกครึ่งบริษัทเลยนะเพื่อนผมนะ กับสิ่งที่ผมทำ
จากดีลที่คุณทำ
ใช่แล้วมันคือดีลที่ใหญ่ที่สุดของรอบปีนั้นครับคือ
ค่ะ
Blackstone ซื้อ Thomson Reuters Financial Sector 20 billion ดีลนั้นผมเป็นคนทำ แล้วไอ้ก็เลย โอเค
บริษัทอะไรคะที่คุณ CK สังกัดตอนนั้น
สังกัดหมายถึงอะไรครับ
ที่ทำดีลเนี่ยบริษัทอะไรเป็นคนทำ
ผม Blackstone เป็นลูกค้าผม
ค่ะ
เขาส่งผมไปที่ Thomson Reuters Office ที่ Stamford Connecticut
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นคุณทำงานให้บริษัทอะไร
ผมทำให้ Deloitte
ที่เป็นสังกัด Deloitte ค่ะ
ผมทำให้ Deloitte แล้วก็ลูกค้าผมคือ Blackstone
ค่ะ
ส่งผมไปที่ Thomson Reuters เพราะเขาผมทำมาให้ buy side
อืม
แล้วผมก็เลยตีมูลค่าผมมีหน้าที่ในการเข้าไปใน Thomson Reuters ตีมูลค่าของ Thomson Reuters
ค่ะ
ทำเสร็จปั๊บเขาซื้อเสร็จปั๊บไล่ออกครึ่งบริษัทเลย แล้วก็รู้สึกผมกินกาแฟกินข้าวเขาทุกวัน เออรู้สึกว่าเออสิ่งที่ผมทำทำให้คนรวยๆขึ้น แล้วก็มันเสียดายอ่ะผมอยากจะเอาความสามารถของผมไปพัฒนา
ค่ะ
ชีวิตของ 99% มากกว่า
อืม
ครับผม
คือดีลมันใหญ่เนาะแล้วมันก็ success แต่ว่าคือมัน success ใน paper ในโปรเจกต์แต่ว่ามันทำให้เพื่อนคุณตกงาน มันทำให้เกิดความสูญเสียกับคนจำนวนมาก
ใช่ เออ อืมครับผมก็รู้สึกว่าอ้าวเหรอไอ้รู้สึกว่า งงๆนิดนึงอะตอนนั้นว่าแบบเอ้ยอะไรวะ ก็เลยพยายามหาโอกาสอื่นๆแหละแต่การสร้างธุรกิจที่อเมริกามันก็ไม่ได้ถูกหรอกสร้างธุรกิจที่อเมริกาแค่จ้างคนเก่งคนหนึ่งก็3ล้านต่อปีละอย่างน้อยๆนะ
ค่ะ
ก็3ล้านกว่าต่อปีละ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าสร้างธุรกิจเนี่ย ไทยน่าจะ ประหยัดกว่า แล้ว จริงตอนนั้นลำเอียงด้วยแหละอยากกลับไทย เพราะว่าจริงๆตอนนี้ ตั้งแต่อายุ13จนถึง จบ มหาลัยเนี่ย
ค่ะ
ผมได้กลับไทยทุกปี summer vacation winter vacation ได้กลับไทยอย่างน้อยๆ2ครั้งต่อปี แต่ว่าหลังจากทำงานแล้วมันไม่มี summer winter มันมีแต่ทำงาน อย่างมากก็มีแค่ PTO คือ paid vacation leave pay time off ก็คือแต่ว่า pay time off ก็คืออย่างมากก็2สัปดาห์ ก็เลยปีนึงผมกลับไทยแค่2สัปดาห์ก็เลยแบบ oh fuck ก็เลย จริงๆก็ลำเอียงด้วยแหละอยากกลับไทย หาเรื่องใส่ตัว ก็เลยบินกลับไทยครับ
ตอนนั้นเก็บเงินได้เยอะหรือยังจากการทำงานประจำที่ Deloitte
ไม่เงินเก็บผมคือไม่ได้เยอะจาก Deloitte นะผมเงินเก็บผมเยอะจากการลงทุน ผมลงทุนตั้งแต่ปี 2009
เข้าใจว่าคุณอายุ14-15 ลงทุนแล้ว
ประมาณนะครับผมใช่ผมลงทุนกับ
ค่ะ
Amazon Facebook Google Apple ระยะเวลายาวมาก แล้วผมก็หาพาร์ทไทม์เอาเงินลง หาพาร์ทไทม์เอาเงินลง ผมทำงานทุกซัมเมอร์นะตั้งแต่อายุ14เนี่ยทำงานทุกซัมเมอร์เลย ผมกลับมาผมจำได้ผมเริ่ม internship เนี่ยตั้งแต่อายุแบบ16 17อ่ะผมทำหมดอ่ะผมเอาเงินทุกบาททุกสตางค์อ่ะใส่เข้าไปใน สัมภาระตลาดหุ้นหมดเลย ทุกหุ้นที่คุณคิดอยู่นะ ที่คุณคิดออกอ่ะ Visa Master Nvidia ผมซื้อหมดแล้วอ่ะผมซื้อมาทุกหุ้นละ ก็เลยลงทุนระยะยาวครับจริงผมสำเร็จเพราะราคาลงทุนมากกว่า ก็เลยจริงๆยังแอบคันนิดนึง อยากจะรู้สึกว่าเออ I มีเงินมีทรัพยากรแล้วอยากจะทำสตาร์ทอัพที่เปลี่ยนประเทศไทยนิดนึง
ตอนนั้นคือที่คุณ CK ตัดสินใจมาลงทุนกับบริษัทแรกก่อนนะที่ exit ไปที่เป็นแพลตฟอร์ม เช่ารถเนี่ยค่ะคือ
อืม
ตอนนั้นพอร์ตลงทุน wealth ของคุณ CK มีมากน้อยแค่ไหนล่ะ
โหน่าจะมัน ตอนนั้นน่าจะ ไม่ ประมาณผมจำไม่ได้ไปเป๊ะไม่ได้นะครับน่าจะประมาณ50มั้ง 50 ล้านน่าจะต้องมีอ่ะ40 ถึง 50 ล้าน
หน่วยเป็น
บาทครับบาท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 ใช่บาท
US ดอลลาร์เป็นบาท
บาทครับก็ผมลงทุนระยะยาวมานานมากๆครับผมจำได้ผมจบมหาลัยแค่ผมจบมหาลัยผมก็เกือบเกือบ50
ค่ะ
ล้านละ ใช่ครับ
ดังนั้นคืออันนั้นก็เป็นเงินลงทุนก้อนที่เป็นเงินส่วนตัวของ CK จากเงินที่ตัวเองสะสมมาลงทุนมาแล้วก็มาลงทุนในสตาร์ทอัพนี้พอ exit จากสตาร์ทอัพคุณ
ใช่ครับผม ครับผม
CK ก็เข้าใจว่าก็น่าจะมีเงินอีกก้อนหนึ่งอีก
ใช่ครับก็เลยมาลงกับ Fastwork ก็เลยซื้อ Fastwork 100%ครับ
ค่ะ
ครับผม
นี่ก็เป็นสาเหตุที่ เราอยากจะให้เห็นนะคะก็คือคุณ CK เนี่ย ลงทุนมานานทำธุรกิจมาด้วยนะคะคือมีโปรไฟล์ที่จะบอกเล่าได้ทำไมเขาถึงมาแชร์กับเราเพราะว่าเขาก็ทั้งลงทุนทั้งศึกษามาเป็นเวลายาวนาน
อย่างนี้พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้พูดพูด ผมอยากได้พูดอย่างนั้นนะคุณไม่ต้องพยายามพูดให้แบบเขาต้องมาเชื่อผม
ค่ะ
ผมไม่ได้เรียกร้องให้ใครเชื่อไม่อยากเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะครับผมว่าตรงไปตรงมาไม่อยากเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อคือสุดท้าย ผมพูดไปเป็นเพราะผมอยากจะช่วยคนไทย คนที่ไม่อยากรับฟังไม่ต้องฟัง คนที่รู้สึกฟังแล้วได้ประโยชน์ก็ฟังต่อไป ผมนะบอกเลยผมไม่ได้เป็น PR friendly ผมไม่ได้พยายามวันนี้ไม่ได้นั่งเก้าอี้นี่มีแสงมีกล้องเพื่อมาทำให้ตัวเองน่าเชื่อถือผมไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ right ผมพูดไปถ้าคุณไม่อยากเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ simple as that ไม่จำเป็นผมว่า for me นะ ผมเลยจุดที่ผมต้องมา prove ตัวเองว่าเฮ้ยต้องมาเชื่อไอ้นะต้องเชื่อไอ้นะเพราะคุณเชื่อไม่เชื่อผม has nothing to do with me มันไม่กระทบผมอยู่ดีผมทำทุกสิ่งที่อยากทำเพราะผมทำเพื่อคนไทยอยากให้คนไทยรอบรู้มากยิ่งขึ้นอยากให้คนไทยเข้าสู่ การเงินได้เร็วมากยิ่งขึ้นทุกวันนี้คือทั้งประเทศเนี่ยครึ่งประชากรเนี่ยรู้จัก S&P 500เพราะผมอะ right ผมสำเร็จแล้ว it's okay
คือรู้จัก S&P ที่ไม่ได้เป็นร้านอาหารเพราะคุณ
ใช่
คือว่า S&P คือดัชนี
เอาจริงนะทุกวันตัวนี้ทุกวันนี้ประเทศไทย66 ล้านคนผมเชื่อว่าประมาณ20-30 ล้านคนรู้จัก S&P 500เพราะผม
ค่ะ
ไอ้สำเร็จแล้ว I success ไอ้ไม่ต้องการให้คุณเชื่อผมวันนี้นะผมบอกเลยผมไม่จำเป็นที่จะต้องมาขอให้ใครเชื่อ <laughs> ไม่ต้องเชื่อผมเลยจุดที่ผมต้องมา prove ตัวเองแล้ว นะครับผม
คือเราเคยพยายามที่จะขึ้น disclaimer ที่บอกว่าเป็น non financial advice แล้วก็กีตาร์ไปเห็นข้อมูลที่คุณซีเคสัมภาษณ์บอกนี่คือ financial advice
Yeah, fuck it, financial advice, right? Like ลงทุน10 ปี 20 ปี long term S&P 500ไม่เคยขาดทุนอะ เพราะเงินเฟ้อ เงินที่ปริ้นมาไปที่ไหน ก็ไปที่ S&P 500ส่วนถ้าคุณถือ S&P 500 ยังไงคุณก็ชนะเงินเฟ้อ สถิติมัน proof เรียบร้อยแล้วคุณอาจจะบอกผมว่านู่นคือเหตุผลที่ผมทำได้ขนาดนี้นะ เหตุผลที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งซีเคเอามันไปทำเดี๋ยวคอนเทนต์อะเอาเหอะ เหตุผลที่ผมคอนเทนต์เยอะ Impact เยอะ ดาวน์โหลดเยอะ คนรู้จักเยอะ พูดแล้วคนฟังเยอะ เป็นเพราะผมขยันครับ ไม่มีเคล็ดลับครับ ผมเป็นคนที่ขยันมาก